วันนี้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการใส่ชุดนักเรียนแล้วปวดขี้มาเล่าให้ฟัง คือปกติเวลาเราจะไปโรงเรียนเนี่ยเราจะต้องใส่ชุดนักเรียนกันไปก่อนใช่ไหมมันคือกฎของโรงเรียนแห่งประเทศไทย พอเราใส่ชุดนักเรียนเสร็จอ่ะ มันจะมี after effect ตามมาเรียกว่าเอฟเฟกต์ปวดขี้กระทันหัน คือมันจะเป็นชุดที่ใส่คล่องสบายตัวขี้คล่องสบายตูดที่จริงอ่ะมันไม่ได้มีแค่ชุดนักเรียนหรอก มันจะมีพวกชุดนักศึกษา ชุดพละ ชุดลูกเสืออะไรก็ว่าไป คือไอ้พวกชุดหมวดหมู่ที่เราต้องใส่ไปโรงเรียนไม่ไปเรียนเนี่ย พวกเนี้ยมันจะเป็นชุดอาถรรพ์เว้ย คือกูเชื่อไม่ มันไม่ได้มีแค่กูหรอกที่เป็นอย่างเนี้ย พวกมึงก็เป็นกูรู้ คือประสบการณ์ที่กูจะเล่าอ่ะเป็นอย่างนี้เว้ย คือสมัยตอนที่กูเรียนอยู่มัธยมอ่ะ ตั้งแต่ม.ต้นถึงม.ปลายนะไอ้เหี้ยไม่รู้เป็นอะไรเว้ย คือใส่ชุดนักเรียนตอนไหน มันจะปวดขี้ทันทีถึงแม้ว่าก่อนที่กูจะใส่ชุดนักเรียนอ่ะ กูจะขี้มาแล้วเรียบร้อยก็ตามแม่งพอใส่เสร็จปั๊บมันก็ไปปวดขี้ทันที กูก็ไม่รู้ว่าเป็นส้นตีนอะไร มันเหมือนเป็นชุดอาถรรพ์อ่ะ แล้วกูเป็นแบบนี้อ่ะมา6 ปีเต็มๆตั้งแต่ตอนกูเรียนม.1 ก็คือม.ต้นจนถึงม.ปลายจนจบม.6 ก็แหละแล้วแม่งเป็นอย่างนี้มาตลอด6 ปีเลย กูก็มีเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนในกลุ่ม มันจะมีเพื่อนกูชื่อแบงค์2 คน กูจะขอเรียกว่าแบงค์เล็กกับแบงค์ใหญ่ก็แล้วกันนะมึงอย่าคิดทะลึ่งนะไปถามแบงค์เล็กแบงค์เล็กมันบอกว่าปกติเวลามันใส่ชุดนักเรียนอ่ะมันก็จะปวดขี้เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ของมันอ่ะมันจะมาปวดขี้หลังจากที่มันมาโรงเรียนแล้ว คือมันเคยแบงค์เล็กอาจจะเป็นคนที่แบบว่าพอมาโรงเรียนเสร็จปุ๊บมันก็จะมานั่งบ่นๆอยู่ว่าเหี้ยแม่งกูปวดขี้ว่ะแล้วแม่งก็เดินไปขี้เว้ยมันก็จะกลับมาอีกครั้งนึงตอนที่เคารพธงชาติแบงค์ใหญ่อ่ะแม่งเหมือนกูเลย กูก็ไปถามว่าเนี่ยปกติเวลามึงใส่ชุดนักเรียนเสร็จเนี่ยมึงปวดขี้ไหมมันก็บอกมันก็มีนะบางทีมันบอกว่าบางครั้งอ่ะมันจะขี้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะไปกินมาม่าตอนต้มมาม่ากินตอนเช้าหรือทอดไข่กินตอนเช้าอ่ะมันกินเสร็จแล้วมันก็จะไปขี้เว้ยพอขี้เสร็จแล้วมันก็จะมาใส่ชุดนักเรียนแล้วพอใส่ชุดนักเรียนเสร็จแม่งกูก็ปวดขี้มันเป็นส้นตีนอะไรแม่งมันคือชุดอาถรรพ์เว้ยแต่ ที่ผมจำความได้อ่ะมันจะมีประสบการณ์ที่ เย่เหี้ยเลยเว้ยเกี่ยวกับ การใส่ชุดนักเรียนแล้วปวดขี้อ่ะก็คือ คุณลองนึกสภาพว่าการที่คุณปวดขี้หรือปวดฉี่อะไรปวดท้องห่าเหวอะไรก็ตามที่คุณไม่สามารถลุกขึ้นได้ตอนที่เคารพธงชาติอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งคือกูนั่งตรงนั้นอ่ะเอาจริงเวลามันผ่านไปแค่ 20-30 นาทีนะแต่กูรู้สึกเวลาเหมือนผ่านไปชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยเว้ยด้วยความที่ว่ามันจะมี ครูนะขึ้นพูดหน้าเสาธงก่อนเสร็จปั๊บแล้วก็จะมีผอ.ขึ้นมาให้โอวาทหน้าเสาธงก็ไม่รู้โอวาทอะไรหนาแม่งกูก็นั่งถอนหญ้าจนกูจำความได้ว่ามันจะมีอยู่ครั้งนึงที่แม่งผอ.แม่งพูดนานชิบหายเลย พูดจนแม่งจะเข้าเหลืออีก2 นาทีแม่งจะเข้าคาบแรกแล้วอ่ะด้วยความที่ตอนนั้นอ่ะคาบแรกกูมันเป็นคาบภาษาไทยซึ่งกูภาษาไทยในโรงเรียนกูอ่ะมันขึ้นชื่อว่าดุอยู่แล้วกูนั่งถอนหญ้าจนพานโรงแม่งไม่ต้องมาตัดแล้วมั้งเพราะว่าหญ้ากูกับเพื่อนกูแม่งนั่งดึงหญ้านึงเกือบจะหมดแล้วแม่งผอ.แม่งก็พูดนานชิบหายไม่รู้พูดอะไรนักหนากูก็ไม่ได้ฟังหรอกว่าพูดอะไรอ่ะเมื่อผอ.พูดเสร็จ กูก็รีบ กูก็บอกเพื่อนว่าเนี่ยเดี๋ยวฝากกระเป๋ากูด้วยนะมึงเอากระเป๋ากูเนี่ยขึ้นไป บนห้องให้ด้วยนะบนห้องภาษาไทยให้ด้วยนะเดี๋ยวกูตามไปมันก็บอกโอเคแล้วกูก็รีบวิ่งไปขี้เป็นช่วงเวลาที่กูรู้สึกฟินมากๆเลยเว้ยการที่กูอั้นขี้ไว้เป็นเวลา30กว่านาทีแล้วกูได้เข้าห้องน้ำไปขี้มันเป็นความรู้สึกที่แม่งโคตรฟินเลยเว้ยพอขึ้นไปเสร็จปั๊บแม่งกูก็โดนด่าเลยเธอไปไหนมาฮะไปไหนมาฮะนี่ที่เพื่อนเขาเข้ามาเรียนกันหมดแล้วนี่เธอหนีเรียนเหรอโดดเรียนเหรอเด็กไม่ดีนะเดี๋ยวโทรฟ้องพ่อแม่งเลยเนี่ย เอาครู ก็กูไปขี้มาที่จริงมันไม่ได้มีแค่ตอนมัธยมหรอกที่ใส่ชุดนักเรียนแล้วปวดขี้อ่ะแต่ตอนกูเรียนมหาลัยมันก็มีแต่เดี๋ยวเอาไว้กูจะมาเล่าคลิปหน้าก็ซีซั่นแรกสำหรับอาถรรพ์ใส่ชุดนักเรียนแล้วปวดขี้ก็ต้องจบไปแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่าต่อคลิปหน้าเจอกันคลิปหน้าบาย